สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับผมครับ Jack FATHER MAN เผาถ่านขายวันละ 1,000 บาทนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป EP ที่ 67 นะครับ คลิปนี้ผมจะ ทดลองเตาจรวดน้ำมันกับเตาจรวดฟืนนะครับ จะเผาประชันปะทะกันเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นเตา จรวดนะครับ เตาจรวดฟืนและก็เตาจรวดน้ำมันนะครับ เตาจรวดน้ำมันเนี่ยตัวเล็กๆอยู่ตรงกลางเนี่ยนะฮะ เตาจรวดฟืนเนี่ยผมเคยทำมาแล้วเมื่อสัก2 ปีนะครับ ก็ผมเห็นว่าประสิทธิภาพการใช้งานของมันนั้น ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ดีเลย ส่วน ชุดนี้ผมก็เอามาปรับนะครับ เอามาปรับเพื่อให้มัน ใช้งานได้มีประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับ ตัวกลางนี่ก็จะเป็นเตาจุดด้วยน้ำมันนะครับ เป็นเตาจรวดเหมือนกันนะฮะ การออกแบบเตา จุดน้ำมันของผมจะไม่เหมือนของชาวบ้านเขานะฮะ อันนี้ก็ ผมได้ทดลองแล้วก็ออกแบบนะครับ เพื่อให้ ใช้งานได้ดีนะครับ รูปร่างกระทัดรัด ไม่เทอะทะนะฮะ และก็หลักการ เป่าลมก็จะแตกต่างออกไปนะครับ ตัวนี้จะใช้ลมน้อยมากนะครับ แต่จะให้กำลังไฟแรงทีเดียวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เตาจรวดฟืนนะครับ ตัวนี้ก็จะสะดวกนะครับ ไม่ต้องไป ขุดหลุม ไม่ต้องไปวางอิฐวางอะไรนะครับ ถ้ามีเตาตัวนี้ ก็แค่ วางเตาข้างบนนะครับ ตะแกรงตัวนี้ถอดได้นะครับ สามารถถอดออกมาได้ เวลาเราเอาขี้เถ้าออกนะฮะ ขี้เถ้า ที่หล่นลงไปข้างล่างนะ ก็สะดวกสบายนะครับ ส่วนช่องตรงนี้ ลิ้นตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นรับฟืนนะครับ ตัวนี้ก็สามารถถอดออกประกอบได้นะฮะ เวลาที่เราใส่ฟืนท่อนยาวๆนะฮะ มันก็จะช่วย ไม่ให้มีฟืนหล่นลงมา ด้านนอกเตานะฮะ ตัวนี้แข็งแรงนะครับ แข็งแรง ผมทำขึ้นมา ทดลองอยู่4เตานะครับ วันนี้ก็จะ ทดลองจุด สัก3เตาก่อนนะครับ แล้วก็เตาจรวดน้ำมัน เตาหนึ่งนะครับ ก็จะจุดลองดูว่าอันไหนมันให้ไฟแรงแล้วก็ อันไหนจะติดเร็วกว่า <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ ส่วนเตานะครับ ผมก็ทำขึ้นมาใหม่3เตานะฮะ ส่วนเตาด้านซ้ายมือนั่นก็เป็นเตาเก่านะฮะ เตาเก่าเอามา ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ เพราะว่าใช้มานานแล้ว ส่วน ถังนี้ก็เป็นถัง2ลิตร200 ลิตรแบบเปิดฝาได้นะครับ แล้วก็หุ้มด้วยเซรามิกไฟเบอร์นะฮะ ส่วนท่อกลางนี่ก็จะเป็นเหล็กหนา 3.1 มิลนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าหนามากๆแล้วนะฮะ การหุ้มนะครับ การหุ้มของผมก็ จะหุ้มเก็บขอบให้เป็น taper นะฮะ หรือว่าให้เป็น มุมเอียงนะครับ เวลาที่เราตะแคงถัง แผ่น หุ้มหรือว่าแผ่นชีตตัวนี้มันจะ ไม่บุบนะครับไม่รับภาระน้ำหนักของถังนะฮะ มาดูตัวอย่างแต่ก่อนนี้ผมจะทำเป็นมุมฉากตัวนี้ เวลาหุ้มนี้จะสวยมากนะครับ แต่เวลาไปใช้งานแล้ว ตรงนี้เวลาเราตะแคงถังนะฮะ มันจะรับภาระแล้วมันก็จะบุบบี้นะฮะ นั้นผมก็เลยต้อง เปลี่ยนวิธีหุ้มใหม่นะครับ ก็จะหุ้มให้มันเอียงเป็น taper แบบนี้นะฮะ เวลาที่เราตะแคงถังเทถ่านหรือว่ากลิ้งถัง ไอ้แผ่นชีตตรงนี้มันก็จะ ไม่โดนพื้นนะฮะมันทำให้เตาเรามีสภาพสวยงามนะครับมาดูด้านล่างนะฮะเนี่ยจะเห็นว่า มันเอียงแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะกลิ้งถังหรือตะแคงถังนะฮะ พื้นจะโดนแค่ตรงขอบถังนะครับ จะไม่โดนตรงนี้นะฮะจะไม่โดนตรงนี้นะครับ นั้นสภาพถัง แผ่น ชีทหุ้มถังตัวนี้ก็จะไม่บุบนะครับ นั้นถังเราก็จะ ดูดีตลอดนะครับไม่ชำรุดไม่บุบ ไม่ขี้เหร่ว่างั้นเถอะนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็หุ้มอย่างแน่นหนาเลยทีเดียว แผ่นชีทตัวนี้ผมก็ใช้ตัวหนา หนาเลยแหละฮะ กดแล้วก็มันไม่บุบนะครับ ก็แข็งแรงนะฮะ ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ คือแกอยากได้ถัง100 ลิตรนะครับ เพราะว่าแกอายุเยอะแล้ว แล้วก็ อาจจะ ยกไม่ไหวนะครับขอ100 ลิตรเอาไปลองใช้อยากทำถ่านใช้เอง อันนี้ผมก็ทำให้นะครับ ตัวนี้ผมขอราคาแกอยู่ที่ 2,300 บาทนะฮะ ไม่รวมค่าส่ง เพราะถังก็ค่อนข้างหายาก ก็ ทำให้ใช้ครับ ทำให้กันใช้ก็โอเค เผาได้เลยล่ะครับเนี่ยเผาได้ถังก็สภาพดีนะครับ มี ห่วงล็อกนะฮะ ตัวนี้ก็เพิ่งจะทำไป ใบเดียวเนี่ยนะครับ ส่งให้กันใช้ ก็อยากเผาเนาะ คนอยากเผา อยากลองดูด้วย อยากซ้อมฝีมือด้วย ก่อนที่จะขยับไปรุ่นใหญ่ก็เล่นรุ่นเล็กก่อน เพื่อให้ มั่นใจหรือว่าหาประสบการณ์ก่อนนะครับ ก็ มาดูก้นถังนะครับ ก้นถังที่ผมทำนี่ก็ ผมจะเสริมเหล็กหนา ที่ก้นถังนะครับ ความหนาก็2มิลนะครับ แล้วก็จะ เก็บขอบตรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็หนารวมเป็น4มิลแล้วก็ ของก้นถังอีก1มิลก็รวมเป็น5มิลนะครับ แล้วก็จะเย็บนะครับ จะเห็นรอยเชื่อมเย็บตรงนี้ให้เป็น แผ่นเดียวกันนะครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน นี่ครับ คือเจาะรูแล้วก็เชื่อมดึงขึ้นมาให้ติดกันนะครับ เพราะตรงนี้จะชำรุดง่ายที่สุดนะครับ จะเป็นจุดที่ชำรุดแล้วเสียเลย ส่วนขอบถังบริเวณขอบถังเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะฮะ ก็ถือว่าหนานะครับ หนา5มิลนี่ใช้ยาวนานเลยนะครับ ระดับนี้แหละครับ นี่ครับก็เก็บขอบถัง สวยงามนะครับ คือเอาให้ดีนะฮะ แล้วนี่ครับตัวอย่าง เราเสริมก้นถังก็จริง แต่ถ้าเราไม่เย็บให้ติดกัน เวลาเผาแล้วเหล็กมันจะบิดตัวแล้วก็แยกออกจากกันนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ วางไส้เตาลงไปแล้วมันอาจจะมีรอยรั่วตรงรอยบิดนะครับ ส่วนที่ชำรุดมากที่สุดก็คือตรงนี้นะครับ ที่ผมเสริมเหล็กเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ถ้าเราไม่เสริมเนี่ย มันก็จะฉีกแล้วก็เริ่มแตกนะครับ ดังนั้นเสริมก้นถังก็จริงแต่ว่า ไม่ได้เย็บให้ติดกัน มันก็อาจจะชำรุดได้ง่ายนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะเผา ไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่นี่ ตัดมาได้ อาทิตย์กว่าๆนะครับ ก็คือ เป็นไม้หมาดนะครับ ไม่ใช่ไม้แห้ง ไม้หมาดนี่จะเผายากมาก ถ้าเราไม่เข้าใจหรือว่าไม่มีประสบการณ์เนี่ย มันก็จะ ไม่สำเร็จนะครับ แล้วถือว่า ใช้เวลานานด้วยนะฮะ ก็วันนี้จะลองให้ดู แล้วก็ใครอยาก มีความรู้เรื่องการเผาถ่านนะครับ ก็ ให้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่อง อธิบายยากนะครับ บางครั้งมันก็ไม่เหมือนกันทุกครั้งไป นะก็ถือว่าเป็นแนวทางก็แล้วกันเนาะ ใครอยากจะรู้เรื่องเผาถ่านก็ดูคลิปนี้จบ ก็พอจะเข้าใจได้บ้างนะครับ ก็จะพยายามอธิบายนะครับ อันนี้คือ ไส้เตานะครับ หรือว่าท่อกลาง ผมจะยาดินโคลนตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ อันนี้คือด้านล่างนะครับ ผมตั้งขึ้นมา จะมีรูแก๊สด้วย อันนี้คือด้านบนของท่อกลางนะครับ ก็จะเอาดินโคลนดินอะไรก็ได้นะครับ ใส่ผสมน้ำแล้วก็ มาแปะซีลตรงนี้นะครับ ซีลให้ดีแล้วกัน เพราะว่า ถ้าเกิดมีรอยรั่วอากาศเข้าได้ถ่านเราก็อาจจะ มีขี้เถ้าหรือว่า เตามันไม่ดับนะครับ เวลาเราเทถ่านออกมา อาจจะมีไฟลุกขึ้นได้นะครับ เนี่ยพอเรา ยาดินโคลนลงไปแล้วก็เอา ไส้เตานี้ ลงไปวางนะครับ แล้วดินโคลนมันก็แลบออกมา มันก็จะปิดรูอากาศ บริเวณข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ แล้วผมก็ใส่ไม้นะครับ นี่ครับไม้หมาดนะครับ มันยังมีรอยเหนียวๆของยางไม้อยู่เลยนะฮะ ก็ดุ้นใหญ่ๆท่อนใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ก็จะลองดูนะครับ ลองดู จะลองให้เห็นว่าการเผาไม้หมาดนั้น มันจะยากขนาดไหนนะครับ ซึ่งปกติไม้หมาดขนาดนี้แต่ก่อนนะ ผมใช้ปิ๊บเป็นเตาจรวดนะ ก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนี่ถือว่าปกตินะครับ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ใครที่เคยเผาก็ เวลานี้ก็ถือว่า ปกตินะครับ มันไม่ได้เร็วมาก 1 ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ย คงยากนะครับ ตรงนี้ก็ยาดินโคลนนะครับ ตรงฝาขอบฝาถังยาให้ดีนะครับ เอาอุดลงไปแบบนี้เลยนะ เพื่อจะเป็นซีลกันอากาศ เข้านะครับ ควันก็จะไม่ออกนะ แล้วก็ปิดฝาลงไปนะครับ อันนี้ผมปิดแล้วนะครับ ผมเผา4เตานะครับ เตาฟืน3เตา เตาจะน้ำมัน1เตานะครับ แล้วก็เอาทรายโรยบริเวณฝานะฮะ ทรายนี่ดีมากนะครับ ถ้าเตาเรามีควันขึ้นตรงคอเนี่ย เราเกลี่ยทรายมากบๆ ควันมันก็จะหายไปนะครับ แต่ถ้าไม่มีทรายก็เป็นดินเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วมันช่วยเก็บความร้อนสะสมได้ดีนะฮะ ถ้าเป็นฝาเหล็กธรรมดาแล้วไม่มีทรายไม่มีอะไรข้างบน ความร้อนมันก็กระจายออกนะนี่เตาจรวด นะครับ มี1เตานะครับ วันนี้จะปะทะกับเตา จรวดฟืน3เตานะครับ ก็คือ3ต่อ1นะครับ มาดูซิว่า ผลจะเป็นอย่างไรนะฮะ เตาจรวดน้ำมันนี่ผมประสบการณ์ก็ถือว่ายังไม่มากนะครับ แต่ว่าแต่ก่อนผมจะเผาแบบฟืน จะเป็นเตาจรวดชีวมวลนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาใกล้จะมืดแล้วนะครับ ใกล้จะ1 ทุ่มแล้ว ผมเริ่มจุดเตาจรวดไว้ แล้วก็เริ่มก่อไฟ นะครับ 6:45 น.นะครับ เนี่ยกำลังจะเริ่มนะครับ เพิ่งจะก่อเตาแรกนะครับ แล้วก็จะจุดเตาจรวดเพื่อให้ความร้อน ในห้องเผาไหม้ร้อนมีความร้อนนะครับ แล้วก็ เวลาที่ผมจะเผาจริงๆก็คือ1 ทุ่มตรงนะครับ เพราะว่าเวลา15 นาทีเนี่ยผมต้องจุดเตา4เตานี้ให้พร้อม พอพร้อม ปุ๊บก็จะนับเวลานะครับ นี่ก็คือเวลา1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มตรงเลยนะฮะ เนี่ยไฟเตาจรวดยังติดไม่ดีเลยยังมีฟืนเชื้อนะครับนั้นความร้อนก็ยังให้ไม่ดีแต่ผมก็นับเวลานี้แหละครับคือ จุดติดครบ4เตาพร้อมกันเวลา1 ทุ่มนะครับ เตาน้ำมันนี่ก็ ผมปรับน้ำมันกับปรับพัดลมให้ไฟขึ้นเลี้ยงความร้อนแบบประมาณนี้นะครับประมาณ ไฟโผล่ขึ้นมาปากท่อนิดนึงนะครับ แล้วก็ เตาจรวดฟืน ไฟเริ่มติดดีแล้วครับ พอไฟเริ่มติดดีมันมีความร้อนเราใส่ฟืน เติมเข้าไปมันก็จะติดเลยนะครับ ถ้าเป็นไม้แห้งก็จะหมดไวนะครับเราควรจะใส่ไม้ที่ว่าท่อนใหญ่ๆหมาดๆหน่อยเลี้ยงไว้สักท่อนหนึ่งสองท่อนนะครับ ผสมกับไม้แห้งนะ มันก็จะอยู่ได้นานขึ้น นะครับไฟก็ถือว่าแรงมากนะฮะ เตาจรวดฟืน3เตาปะทะ เตาจรวดน้ำมัน1เตานะครับ3รุม1วันนี้จะเป็นแบบไหนนะครับ ผมก็ยังไม่เคยลองเปรียบเทียบกันนะครับก็มีวันนี้ ที่ได้จุด แล้วก็ดูกันเลยว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ เตาน้ำมันนี่เท่าที่ดูแล้วคือไฟมันจะเสถียร จะ อยู่คงที่นะครับส่วนฟืนเนี่ยถ้า ฟืนไหม้หมดไฟมันก็ยุบลงเติมฟืนไฟมันก็พุ่งขึ้นนะ นั้นการเอาใจใส่ในการเติมฟืน ก็ต้องใส่ใจมากกว่าเตาน้ำมันนะน้ำมันก็คือเติมน้ำมันก็จบนะครับ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะ ข้อเสียของน้ำมันก็คือ มันเป็นต้นทุน เราต้องซื้อนะครับแต่ฟืนไม่ต้องซื้อนะฮะ
ถวายนะครับ
การให้ไฟก็ถือว่าแรงนะครับฟืนไม่มีต้นทุนนะครับ กิ่งไม้เศษไม้ ใส่เข้าไปมันก็เป็นไฟออกมาให้เลยนะ ก็ให้ไฟแรงดีนะครับ แต่ถ้าใครมีน้ำมันอยู่แล้วนะครับ น้ำมันราคาถูกหรือว่าขอหรือว่ามี ที่ไหนก็โอเค แล้วแต่สะดวกนะครับ นี่การเผาถ่านก็มีข้อดีอย่างนี้นะครับเป็นกิจกรรมของครอบครัวนะครับ พอผมจุดไปปุ๊บเด็กๆก็มาเล่น ลูกหลานก็มา นั่งดูนั่งเล่นกันนะครับ ก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่ง ใครที่เหงาๆนะครับ เอาเตาเผาถ่าน ไปเผาสักเตาสองเตาเนี่ย บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลูกหลานลูกเล็กเด็กแดงนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ มันชีวิตคนจะมีอะไรมากเนาะ มีความสุขในครอบครัวก็โอเค หากิจกรรมอะไรทำนะฮะ มาดูเตาเราต่อนะครับ จุดมาตอนนี้นะครับ1ชั่วโมง45นาทีนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเตาจรวดน้ำมันนั้น มันมี อาการที่ ก็คือว่าคายแก๊สนะครับคายแก๊สจะเห็นไฟวูบวาบด้านขวามือสุดนะครับ เตาจรวดน้ำมัน ส่วน3เตาที่เป็นเตาจรวดฟืน ถ้าไฟแบบนี้จะเริ่มมีแก๊สคายออกมาเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่วูบวาบมากเท่ากับเตาจรวดน้ำมันนะครับ แต่เริ่มมีเสียงมีอะไรแล้วก็คายแก๊สออกมาแล้วนะครับ แต่ลักษณะที่เผาวันนี้คือไม้หมาดนะครับ ถ้าเป็นไม้แห้งมันจะง่ายมากนะครับ ถ้าเวลาประมาณนี้1ชั่วโมง40 2ชั่วโมงนิดๆเนี่ยติดแน่ๆติดแล้วนะครับ แต่อันนี้เป็นไม้หมาดอย่าไว้ใจไม้หมาดนะครับ คนที่เคยเผาก็น่าจะเข้าใจดีน่าจะรู้ดี มันจะมีอาการปล่อยแก๊สไม่พร้อมกัน หรือว่าปล่อยแก๊สแล้วหยุดปล่อยแก๊สนะครับ มันก็มีเหตุผลอะไรของมันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม้ที่มีขนาดไม่เท่ากันนะครับ ในถัง ไม้ใหญ่ไม้เล็กไม้แห้งนะครับ ก็มีส่วนทั้งนั้นนะครับ ในการ ปล่อยแก๊สหรือว่าคายแก๊สออกมา แล้วก็ถ้าเกิดไม้แห้งมันปล่อยแก๊สไวสักพัก มันหมดนะครับ ส่วนไม้ใหญ่ก็ปล่อยไม่ทัน ก็ทำให้ไฟ วูบดับลงไปนะครับ จากที่ปล่อยแก๊สออกมาดีๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นส่วน รายละเอียดของมันนะครับ ครับก็ เท่าที่ดูนะครับ เท่าที่สรุปได้ก็คือเตาจุดด้วยน้ำมันนั้น ติดก่อนนะครับ แล้วก็ คายแก๊สจนเบาลงไปแล้วนะครับ ส่วนเตาฟืนนะครับ ก็คายแก๊สออกมาเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะมีเตาที่3นะครับ มันเบาลงไปก็คือคายแก๊ส ยังไม่หมดนะครับ แล้วมันวูบดับลงไปอย่างที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู การไล่แก๊สนะฮะ เดี๋ยวสักพัก เนี่ยเตาที่3นะครับ เตาที่3มันวูบดับลงไปครับ ตอนแรกมันก็คือ ไฟพุ่งเต็มที่นะครับ ถ้าชะล่าใจนี่ก็คิดว่ามันติดแล้ว มันแก๊สมันหมดนะจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเวลามัน ยังไม่ถึงนะฮะอย่างน้อยก็ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูการไล่แก๊สของเตา จรวดน้ำมันนะครับ ว่าผมจะไล่แบบไหนนะฮะ อันนี้คือ ตอนที่เตามันติดผมก็ดึงเตาออกนะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องมีไฟ หรือว่าเสียเปลืองน้ำมันนะครับ เราจะเอาตะแกรงนะครับวางข้างบนเตานะครับแล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้นะครับ อันนี้จะฟิตหน่อย ถ้าห่างสักเซน 2-3 เซนเนี่ยกำลังดีนะครับ เหมือนกับมีช่องอากาศให้มันด้วย นะครับสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับวิธีไล่แก๊ส ไม่ต้องไปจุดน้ำมันขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่ามันทำให้เปลืองนะฮะเปลืองน้ำมันด้วยนะครับ ดังนั้นเตรียมไม้ไว้ยาวสักประมาณ 50-60 เซนประมาณนี้ครับ ท่อนนี้นะครับท่อนแรกที่จะหย่อนลงไป ก็ค่อนข้างจะเป็นไม้หมาดได้นะครับเป็นไม้หมาดไม้สดยังได้เลยเพราะว่า ในเตานั้นมีความร้อนสูงมากตอนนี้ทิ้งอะไรลงไปก็ติดไฟทันทีนะครับ นี่ครับทิ้งลงไปปุ๊บ ก็จะติดไฟนะครับพอติดไฟแล้วความร้อนของไม้ที่ ลงไปด้านล่างเตานั้น จะไปช่วยกระตุ้นนะครับ เร่งความร้อนขึ้นมาอีก เพราะถ้าเราไม่ทิ้งลงไปแบบนี้ อุณหภูมิในเตามันจะลดลงลดลงนะครับแล้วไม้ในเตาก็จะไม่เป็นถ่านบริเวณ ก้นเตานะครับ ทำให้มันเป็นถ่านไม่หมดนะ นั้นทิ้งลงไปอย่างเงี้ยประมาณ 4-5 ท่อนนะครับทิ้งลงไปจนกว่าว่า ไฟมันไม่ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็พอเตาดับแล้วไม่มีควันสีน้ำเงิน ลอยออกมานั่นก็คือหมดแน่นอนนะครับ ไม้เป็นถ่าน 100% นะครับ นี่ครับไม้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เตรียมไว้เลยนะครับ อันนี้คือเตากำลังจะดับนะครับก็ไล่แก๊สไปประมาณ 4-5 ท่อนนี้ยังไงก็เป็นถ่านแน่นอน ส่วนไม้หมาดก็อาจจะเยอะขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ส่วนเตานี้ก็จะเป็นเตาจรวดฟืนนะครับ ซึ่งแก๊สก็ติดไปแล้วแล้วก็เริ่ม เบาลงนะครับ การไล่แก๊สตรงนี้เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็ ดูวิธีการนะครับ การไล่แก๊สเตาจรวดฟืนไม่ต้องไปจุดเตาขึ้นมาใหม่นะครับ มันทำให้เราเสียเวลา แล้วก็เสียฟืนปริมาณที่เยอะในการจุดไปประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างนี้ครับก็ใช้ฟืนไม่น้อยนะฮะ มันมีเตาที่4นะครับจะสังเกตเห็นว่า ไฟมันเบาลงแล้วนะครับก็คือคายแก๊สออกมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ดับลงไป ซึ่งจากประสบการณ์ผมก็คิดว่า แก๊สหมดแล้วล่ะนะครับก็คือไฟมันเบาลง แต่ในส่วนที่ติดขึ้นมาสัก30 นาทีแล้วมันดับลงอันนั้นไม่ใช่นะครับ มันต้องเป็นชั่วโมง ถึง2 ชั่วโมงเลยที่ยิ่งไม้หมาดต้องยิ่งนานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่แก๊สเตานี้ให้ดูนะครับ เตาสุดท้ายนี่เตาที่4สังเกตเตาที่3นะครับ ที่มันเบาๆลงมันเริ่มมีแก๊สขึ้นมาอีก เพราะว่าผมได้อัดฟืนเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็เร่งไฟนะครับ แก๊สมันก็จะพุ่งขึ้นมาอีกนะครับ แล้วมันก็จะติดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เตรียมฟืนก็เหมือนกันครับกับเตาจรวดครับ ประมาณ 50-60 เซนประมาณนี้ครับ ท่อนเท่าแขนประมาณนี้ แล้วเราก็หาอิฐ หรือว่าอะไรก็ได้ครับ เอามาหนุน นี่ครับ ผมสอดเข้าไปแบบนี้ เพื่อให้ช่องว่างระหว่างท่อกับอิฐตรงนี้มันไม่มากนัก ถ้าเราไม่หนุนเข้าไป ช่องว่างมันจะห่าง ถ้าทิ้งฟืนลงไปฟืนมันล้มปุ๊บ เราก็จะเสียฟืนเปล่าๆนะครับ อันนี้ถ้าสูงขึ้นมากว่านี้หน่อยก็ดีนะครับ แต่นี่ผมได้อิฐมานะครับก็หาเอาแถวๆนี้ นี่เราก็ หย่อนฟืนลงไปนะครับฟืน ท่อนแรกๆก็เป็นไม้หมาดหน่อยก็ได้ พอท้ายๆก็เป็นไม้แห้งนะครับ เพราะถ้าไม้หมาดความร้อนมันไม่ถึง ไม้ตรงนี้มันก็จะไม่ไหม้ไฟ มันก็จะเป็นควันนะ เนี่ยทิ้งลงไปมันก็ มีแก๊สปล่อยออกมาอีกนะครับ เหมือนกันครับกับเตาจรวดน้ำมันนะครับ การไล่แก๊ส นั้นการันตีได้นะครับ จากประสบการณ์วิธีการของผม แบบนี้จะทำให้ถ่าน ในถังนี้เป็นถ่าน 100% นะครับ จะไม่มีเหลือว่าเป็นไม้นิดๆเศษบ้างเหลือบ้างนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ตะแกรงไปรองก้นถังนะฮะ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ถ่านก็อาจจะได้น้อยลงเพราะว่าเราเสียปริมาตรในตรงนั้นไปนะ สังเกตว่าเตาที่3นะครับ มัน แก๊สมันออกมาอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ ไฟมันพุ่งขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ไล่แก๊ส มันขึ้นมาเองอีกครั้งหนึ่งนะ แสดงว่าเตาเนี้ยติดทีหลังนะครับ ส่วน3เตาที่เหลือนั้นก็ เบาลงมากนะครับ เบาลงมาก แก๊สก็จะหมดแล้วนะครับ เนี่ยพอไฟมันเบาลงแบบนี้นะครับ เราก็ทิ้งลงไปอีก ถ้าทิ้งมากจน มันไม่มีช่องอากาศนะ มันก็จะเป็นควันนะครับ ก็ระวังดีๆ ต้องดึงเตาจรวดออกมาใหม่ เคลียร์ถ่านออกไปใหม่ นะฮะ เนี่ยพอเราทิ้งลงไปปุ๊บมันยังมีความร้อนอยู่ มีแก๊สอยู่ มันก็จะพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ หลักการนี้วิธีการนี้ก็นำไปใช้ได้นะฮะ มันช่วยให้ไม้ไหม้หมด 100% เป็นถ่าน 100% นะครับ ครับก็สรุปว่าเตาจุดด้วยน้ำมันนะครับ1เตานั้น ให้ไฟได้ดีมากๆนะครับภายใน2ชั่วโมงเนี่ยแก๊สติดนะครับ ก็คือคายแก๊ส 100% นะครับ ส่วนเตาจุดด้วยฟืน3เตานั้นนะครับ ก็อยู่ที่2ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ มีเตาหนึ่งที่2ชั่วโมง40นาทีนะครับ ก่อนนั้นก็จะมี2ชั่วโมง10นาทีนะฮะก็ไล่เลี่ยกันไปนะครับขึ้นอยู่กับ เราให้ความร้อน ฟืนด้วยนะครับถ้าเราโหมยิ่งถ้านั่งเฝ้าเตาเดียวก็อาจจะติดเร็วกว่านี้นะ ถ้าประมาณนี้ผมว่า ประสิทธิภาพของเตาจรวดฟืนนั้นก็ถือว่าโอเคนะครับ ก่อนหน้านั้นผมก็3ชั่วโมงขึ้นไป ในไม้หมาดประมาณนี้นะครับ แต่ครั้งนี้ก็2ชั่วโมงนิดๆนะครับติดแล้วนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับเตาจรวดฟืนก็ โอเคนะครับต้นทุนน้อยนะครับไม่ต้องไปหาซื้อน้ำมันนะครับส่วนเตาน้ำมัน แรงจริงนะครับแรงจริง แต่ก็มีต้นทุนนะครับ สำหรับท่านใดนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการ เตาจรวด ทั้งเตาจรวดฟืนเตาจรวดน้ำมันนะครับก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ ยินดี ทำให้นะครับ นี่คือเตาจรวดน้ำมันตัวนี้ผมปรับราคามาที่ 1,600 บาทรวมส่งนะครับ ส่วนเตาจรวดฟืนนั้นก็ 2,200 บาทรวมส่งนะครับส่วนเตาเผาถ่านตัวนี้ผมยังไม่เคยทำส่งลูกค้านะฮะ ก็คิดราคาไว้ที่ 2,900 นะครับ ส่วนค่าจัดส่งนั้นก็ ยังไม่รู้นะครับต้องขออภัยจริงๆตอบไม่ได้นะครับต้องลองส่งก่อน ชุดนี้ก็มีพัดลมด้วยนะครับอยากได้พัดลมก็ติดต่อเข้ามาครับ พัดลมชุดละ360 บาทนะครับรวมส่ง ก็อุปกรณ์เผาถ่านก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สามารถติดต่อผมเข้ามาได้ แอดไลน์ก็ได้นะครับดีกว่าบางทีโทรมาแล้วผม ไม่สะดวกรับสายจริงๆต้องขออภัยนะครับติดต่อที่เบอร์ 092-268-2183 แล้วก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับกดแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยแล้วผมจะทิ้ง ลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็กดคลิกลิงก์ไลน์ได้เลยก็จะติดต่อผมได้นะฮะ ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ